มรดกครอบครัวของหม่ำค่ะทำพินัยกรรมสั่งเสีย หลังจากสองปีก่อนตรวจเจอโรคนี้ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ล่าสุดทำพินัยกรรมสั่งเสียเอาไว้แล้ว พร้อมเผยสี่บุคคลที่ทำให้รวยพันล้านได้ แต่จะมีใครบ้างวันนี้ทางทีมงานพาทุกท่านไปติดตามกันค่ะหม่ำจ๊กมกเป็นอีกหนึ่งนักแสดงตลกรุ่นใหญ่เป็นขวัญใจประชาชนทั่วทั้งโลกเลยละค่ะ มีผลงานที่เห็นผ่านทางหน้าจอกันอย่างมากมายนะคะสำหรับเจ้าตัวไม่ได้เป็นนักแสดงตลกอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่ามีบทบาทเป็นทั้งนักแสดงด้วยผู้กำกับด้วย แล้วก็เห็นได้บ่อยครั้งจากการเป็นพิธีกรให้กับช่อง Workpoint ซึ่งเขาถูกขนานนามว่าเป็นตลกฐานะดีที่สุดคนหนึ่งในบ้านเราเลย และด้วยความที่หม่ำเองโลดแล่นในวงการบันเทิงมานานนะคะ ความฮอตของเขาก็ไม่มีตกแล้วค่ะ คิวงานอยู่กันแน่นตลอดทั้งปี หากหกสิบแล้วพักงานในวงการอยากจะพาภรรยาไปเที่ยวใช้ชีวิตอยู่กับหลานๆ อย่างที่ทราบว่าเขาเองมีลูกสาวหนึ่งและก็ลูกชายหนึ่งคือ น้องเอมกับน้องมิกนั่นเองนะคะ โดยทางด้านของหม่ำทำพินัยกรรมแบ่งสมบัติให้กับลูกๆเรียบร้อยค่ะ แถมในอดีตสองปีที่แล้วเนี่ยยังเคยตรวจว่าเจออาการไม่สบายนะคะหม่ำเผยว่าเป็นคนคิดเยอะ คนแต่งงานมีลูกมีครอบครัวเนี่ยความคิดจะต่างจากเดิม ไม่รู้สิ ผมคิดนะ ถึงจะเป็นพี่น้องกันก็จริง แต่เรื่องเงินเรื่องทองยังไม่เข้าใครออกใคร วันนี้เนี่ยเขารักเรา แต่วันหนึ่งพ่อจากไปเราก็ไม่รู้ว่าจะยังไง จะต้องคิดเอาไว้ก่อน เพราะถ้าพ่อจากไปคนจัดมรดกก็คือพี่คนโตไง และถ้าเขาไม่บอกน้องล่ะ ไม่มีใครไปคัดค้านภายในสิบห้าวัน ทุกอย่างก็จะเป็นของพี่หมด งั้นเราก็แบ่งเลยจะได้จบกันทรัพย์สินที่อยู่ในเซฟเป็นของคนนี้ ส่วนทรัพย์สินที่เป็นเงินทองกับอสังหาริมทรัพย์เป็นของคนนี้ แต่รับรองว่าเท่ากัน ไม่ใช่ว่าพี่เนี่ยมีหลานแล้วจะได้มากกว่านะ เพราะวันหนึ่งน้องก็ต้องมีเหมือนกัน ต้องป้องกันเรื่องนี้ไว้ก่อน ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้หม่ำก็ได้ไปออกในช่องรายการของลูกสาวอย่างเอ็มบุษราคำค่ะ บางช่วงบางตอน ทางด้านของหม่ำเองมีการพูดคุยถึงผู้ที่มีพระคุณต่อเขานะคะ นั่นก็คือเปียกปากน้ำโพ เทพโพงามปัญญานิรันดร์กุล และเสี่ยเจียง สมศักดิ์นั่นเอง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ที่ทางด้านของหม่ำเองออกมาเปิดเผยว่า สี่คนนี้แหละค่ะ เป็นบุคคลที่สำคัญที่ทำให้เขามีทุกวันนี้ได้ค่ะ